สวัสดีครับสวัสดีกับ ตอนเย็นค่ำๆนะครับกับ สวัสดีกับวันจันทร์นะสวัสดีกับตอนเย็นๆนะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดหนึ่งนะครับเปิดการมองเห็นเพจ ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ครับแล้วก็เปิดการมองเห็นเพจครับ63คนดู67คนวันนี้คนดูเยอะผมจะปล่อยรัฐบาลเลยนะครับ ถ้าคนดูเยอะวันนี้ผมจะปล่อยรัฐบาลเลยนะครับ โอ้ยปู่ให้ตรงๆเลขทูบแม่นอีกแล้วใครเจ้าทูบนี่ล่าสุดทูบปังมากครับ ล่าสุดนี่ทูบปังมากครับปังมาก อ่ะ อันเนี้ยผมบอกเลยว่าเมื่อวานเนี่ยมีคน CF เยอะมากวันนี้เหลือไม่เยอะแล้วมันเหลือแค่ประมาณ30เหลือแค่30ลูกแล้วนะก็จะเป็นเบี้ยแก้ใครจะเอาในไลฟ์สดเนี้ยไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอครับปกติบูชา499วันนี้ปล่อย277ส่งฟรีแถมธูป2แท่ง รหัสบอใบไม้98ใครจะเอาพิมพ์ระบบได้เลย พูดแค่รอบไม่พูดเยอะเจ็บคอครับ ของจริงของแท้ออกจากวัดครับ499ไม่ปล่อยครับ399ไม่ปล่อย359ไม่ปล่อยวันนี้ใครจะ FF บอใบไม้98 277ส่งฟรี เมื่อวานพูดไปแล้วครับว่าไปเอามาจากวัด จากวัดบูชา200แล้วคิดแม่คิดดูว่ารวมส่งแล้วผมได้กำไรกี่บาทผมไม่ได้กำไรถึง100เลยใครเจ้าก็เอาครับนี่คือจากใจให้แล้วจริงๆแล้วผมบอกเลยนะไม่พวกที่แบบว่า ขายเหมือนกันนะไม่ต้องมาแขวะไม่ต้องมาดันผมนะครับคุณไม่มีกลยุทธ์ในการขายเองนะครับเพราะผมบอกแล้วว่าผมอยากให้ FC อยากเอามาให้เพราะบางคนไม่มีเงินไม่มีค่ารถไปเอาวันนี้เป็นสะพานบุญแล้วครับกำไรผมบอกแล้วผมไม่ได้เอาเกิน100วันนี้277ใครจะเอารีบ บ98กำไรเหมือนกันแม่กำไรตัวนี้ก็177ปกติปล่อย259ไม่ปล่อยเป็นกำไรปีเสีย กำไรปีเสียนี่รหัสดอเด็ก98 F เลยใครเจ้า นี่ ปีเสียก็รหัสดอเด็ก98 177เหมือนกันครับนี่เป็นกำไรปีเสียของผมออกบอกก่อนนะมาจากวัดพระธาตุหมื่นออกจากวัดนะครับ ตัวนี้177แถมทูบ2แท่งแต่ถ้ากำไรหินหยก <coughs> รหัสดอเด็ก 99 นี่รอดอเด็ก 99 กด 1 มาใครไม่ซื้อ CF กด 1 กดไลค์กดแชร์ แต่วันนี้อยากปล่อยเบี้ยแก้ผมพูดความจริงนะครับไปเอามาจากวัดบูชา 200 แต่วันนี้ผมให้แม่ 277 รีบ F เหลือแค่ 30 ลูกสุดท้ายเบี้ยแก้แก้อะไรแก้คุณไสยมนต์ดำนะครับแก้เป็นเครื่องรางนะครับแล้วก็เอาไว้ใครที่ค้าขายนะครับต้องมีพกติดตัวไว้โดยเฉพาะคนที่ค้าขายแล้วก็ ต้องพกไว้เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราจะโดนคุณไสยมนต์ดำหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้ออกจากวัดนะครับบ98น้ำหอมวันนี้200ไม่ขายขาย177ทูบนี่ทีเด็ดเลยเมื่อกี้นี้มีจากสดๆร้อนๆเลยครับ จุดทูบแล้วเข้าฮานอย3ตัว รีบนะทูบครับสดๆร้อนๆเลย เมื่อกี้นอยออกอะไรเมื่อกี้ออกนอยออก957นี่ครับดูแม่ทูบไม่พูดเยอะ957ใครจะเอาทูบครับ129 บาทรหัสทอทง7ทูบผมไม่พูดเยอะพอบอกเลยว่าทูบผมส่วนใหญ่เอาไปจุดแล้วส่วนใหญ่จะเข้า3ตัวจะแตกตลอดเพราะว่าทูบผมส่วนบอกเลยว่าแม่นมากแล้วทูบผม40แท่งได้40แท่ง129 บาททอทง7เอาดูรีวิวไม่เชื่อครับดูได้เลยนี่จุดนี่957ปู่ให้ตรงๆนี่เห็นไหมปู่ให้ตรงๆแต่ตามไปได้แค่5 บาท เห็นไหมครับทูบมาแม่นจริง นอหนู9แม่พิมพ์ได้เลยสีม่วงบอกเลยสีม่วงหอมมากนี่บอกเลยว่าทูบมาแม่นมากครับทูบแม่นมากแต่น้ำหอมนี่177นี่แม่พี่สวัสดีพี่ซินดี้นี่บอกเลยน้ำหอมนี่หอมจริงถ้าแม่เปิดใจแม่จะรู้ว่าหอมผมใช้เบอร์3อยู่ตอนเนี้ย เนี่ยผมใช้เบอร์3เหลือเท่านี้แล้วเบอร์3ผมใช้สีฟ้า อ่ะสวัสดีแม่ๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์นะเหมือนแอดเดี๋ยวผมดูแอดมินแป๊บนึงแอดมินไปใส่ ปล่อยรัฐบาลเลย เพราะว่าผมไม่อยากไลฟ์หลายรอบแม่ดูตาผมตอนนี้ตาผมมือแบบเราอยู่กับโทรศัพท์ทุกวันเราไลฟ์ทุกวันครับแล้วผมบอกเลยว่าผมตื่นเช้านะ6 โมงนี่ผมตื่นแล้วพอ8 โมงนี่ผมต้องทำเลขให้สมาชิกในกลุ่มเล่น แล้ววันไหนถ้าเลขผมเข้าดีดีแตก3ตัวนะตาผมนะจะแบบคือแบบมันจะลงกับมันจะมาลงกับผมตาผมนี่จะไม่ได้เลยช่วงเนี้ยคือตาผมนี่ผมจะไปซื้อผมจะไปใส่แว่นแล้วครับเพราะผมไม่ไหวเพราะว่าเราอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์เราไลฟ์สดเราทำงานเกี่ยวกับอยู่กับแสงอ่ะมันไม่ได้แล้วมันไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมละเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าครบ500ผมปล่อยรัฐบาลเลยอ่ะ ใครจะเอาเลข F เลยนะวันนี้อยากปล่อยเซตนี้มาก277 ของผมของแท้นะครับรหัสบอใบไม้98จาก499ผมไม่ปล่อย แล้วไม่ต้องมาหาว่าผมขายถูกนะครับเพราะผมอยากขายนะครับ เพราะผมเป็นสะพานบุญให้ คนที่เขาอยากได้ไม่ต้องว่าผมกดราคาว่าผมพี่ไม่มีกลยุทธ์ในการขายเองไม่ต้องมาแบบไม่ต้องมา แบบยังไงครับไม่ต้องมาแบบว่าอิจฉากันนะคือต่างคนต่างขายนะครับอย่ามาละลานกันแค่นั้น นะครับ ใครจะเอาแม่499ไม่ปล่อย399ไม่ปล่อย359ไม่ปล่อยวันนี้แค่วันสุดท้ายนะ277แล้วผมบอกเลยผมไปเอามาจากวัดผมเป็นคนพูดตรงพูดชัดเจนเอามาจากวัดเนี่ยผมบูชามา200แล้วแม่คิดดูผมไปเอามาบูชาค่าน้ำมันผมก็ไม่ได้แล้วแต่วันนี้ผมอยากให้ วันนี้วันสุดท้ายเมื่อวานผมก็ปล่อยไปอีกวันหนึ่งวันนี้วันสุดท้ายบ98กำไรผมก็ไม่ได้ถึง100ครับผมไปเอามา200แล้วส่งฟรีอีกแล้วแม่คิดดู77บาทเนี่ยผมไม่ได้77บาทนะยังไม่ได้หักค่ากล่องยังไม่ได้หักค่าแพ็คยังไม่ได้หักค่าพนักงานเอาเลยครับหมดแล้วหมดเลย แต่ผมอยากให้ เพราะผมเชื่อว่ายิ่งให้แล้วก็ยิ่งได้เพราะผมเป็นสะพานบุญแล้วอยากบูชาทำไงพิมพ์บ98ครับ เนี่ย277ของผมของแท้นะครับออกจากวัดไม่ต้องกลัวว่าของปลอม แล้วไม่ต้องว่าเอ้ยทำไมมาขายถูกจังเอาก็ผมอยากให้ผมเป็นสะพานบุญแล้วพี่เกสรแม่เกสรถ้าอยากบูชาพิมพ์บ98มันเป็นระบบดูด อ่ะพูดลาวนะครับทีนี้ <coughs> แต่ถ้าแม่ไม่มีงบเนี่ยกำไรแม่มี200วันนี้ก็คืน23บาท เซตนี้แถมธูป2แท่งเป็นกำไรปีเสียรหัสดอเด็ก98แต่ถ้าอยากได้กำไรหินหยกนี่ดอเด็ก99ครับน้ำหอมวันนี้บอกเลยแม่มีเงิน200แม่ก็ได้เงินทอนให้แค่วันนี้วันเดียวนะปกติผมขาย200ผมบอกแล้วมันเป็นน้ำหอมสายมูนะฉีดอยากให้ใครรักอยากให้ใครหลงนะ เพราะผมฉีดมาแล้วครับผมว่าเลยว่าผมฉีดมาแล้ว ผักใครอยากได้นอนหนู777แต่เมื่อช่วงเย็นนี่รู้สึกว่ามันสิเปิดการมองเห็นแล้วเพราะว่าผมโพสต์ไป6นาทีคนกดไลค์ประมาณ170กว่าแต่เมื่อเช้านี่ปิดกั้นการมองเห็นมากนะครับแล้วก็ไปดูคลิปเรียวนะที่ผมลงไปนะครับจะเป็นสถิติเลขเด่นล่างเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมจะลงเลขดับให้นะครับสำหรับ ขนมไทยอ่ะ700คนดูแล้ว ขอบคุณนะ704คนดูแล้วนะใครยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับอ่ะวันนี้ อ่ะเอารัฐบาลไปก่อนเอารัฐบาลก่อนทีละชุดอ่ะนี่รัฐบาลครับปล่อยรอบเดียวจบฝากแม่ๆลง YouTube ด้วยนะขอบคุณทุกแม่ๆพี่ๆที่ลง YouTube ด้วยนะครับนี่รัฐบาล3479มา1ตัวเมื่อวานผมวิเคราะห์ไปแล้วไปดูย้อนหลังเอานะครับไม่ขอพูดแล้วนะลงวันที่4นะครับแล้วอันนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่35 38แล้วก็39นะครับก็คือไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ ต่อไปนะครับจะเป็น โอ้ยปวดตาแหงแบบหนึ่งนะอันนี้จะเป็นขนมไทยงวดนี้ฟัน3รีบไปซื้อรีบไปจัดรีบไปจองนะผมบอกเลยว่าเลขนี้เป็นเลขประทัดที่ผมไปหางประทัดที่ผมไปวัดเขาช่องลม เด่น3กับเด่น4สำหรับรัฐบาลงวดนี้ฟัน3จะมี37 35 47แล้วก็45อัดหนักๆ93แล้วก็49ครับแล้วก็ระวัง36แล้วก็64กันไว้ด้วย เผื่อมันชอบหลบก็กันไว้ให้แล้วนะครับเม็ดเดียวงวดนี้ให้493นะครับแล้วก็034แล้วก็093แคปครับ ผมบอกแล้วนะว่าเป็นเลขจากวัดเขาช่องลมนะครับนี่เป็นเลขประทัดนะครับให้แม่ดู แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งออกไปเด้ฟ้าวออกเด้ฟ้าวออกเด้บ่แม่นยังบ่แล้วเด้ มึง มันคือเป็นจังซี่วะ อ่ะ เอาในนี้ดีกว่ามันช้าครับคนออกไปแล้วไม่เป็นไรให้ออกไปเป็นเลขประทัดวัดเขาช่องลมนะบอกเลยนะ ใครเพราะว่างวดที่แล้วเราไปขอได้89นะครับนี่ครับ เอา แคปครับ ผมเอาเลขนี้แหละมาจับรัฐบาลนะครับ493อ่ะใครไม่ทันเดี๋ยวผมให้แม่แคปอีกรอบนึงอันนี้เป็นเลขประทัดนะ493 49 43แล้วก็93อันนี้เป็นรัฐบาลที่รัฐบาลอีกรอบนึงนะครับใครไม่ทันผมหาก็สายตาก็ไม่ได้เลยช่วงนี้นะ เอา แค่นี้จบ ปล่อยแล้วเด็ก โอเคนะครับมื้อนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันสุดท้ายแล้วขอบารมีจากองค์ปู่ศรีสุโธบารมีจากองค์แม่ศรีปทุมมาและบารมีจากปู่ พญานิลการนะครับขอให้คนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ได้มีโชคมีลาภครับหวยเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสตินะครับเล่นเบาๆเล่นบ่ต้องอัดบ่ต้องเต็มร้อยเด้เพราะว่า เล่นยากแหงช่วงนี้นะอยากไปตำไปรอไปตำรัฐบาลไทย ก็ขอให้โชคดีเด้อขอให้ปังๆขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันมื้อนี้ขอให้เฮงขอให้โชคดีนะ ใครอยู่บ้านไปใส่เสื้อสีส้มเดี๋ยวนี้นะครับ <laughs> อย่าใส่เสื้อสีแดงเด้เพราะว่าเป็นสีมงคลงวดนี้ขอให้โชคดีเด้อขอให้ปังขอให้เฮงขอให้หมานขอให้มีโชคมีลาภกันเมื่อทันก็เบื้องย้อนหลังเอาครับสวัสดีครับ